สวัสดีครับน้าๆ มื้อนี้สิพามาเบิ่งต้นกล้าอายุประมาณ7มื้อนะครับ ของสวนเสี่ยเธนส์ฟาร์มนะครับ ก็เป็นต้นกล้าที่ปลูกในช่วงเดือนปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ตอนนี้ก็ช่วงต้น ตอนนี้ก็วันที่1มีนาคมนะครับ2567นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับต้นกล้าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับของสวนเสี่ยเธนส์ฟาร์ม สังเกตจากยอด จากใบ จากยอดนะครับ ยอดนี่สิแทงต่อกันขึ้นมาเลยครับ แบบนี้ถือว่าระบบรากสมบูรณ์นะครับ ระบบรากสมบูรณ์ ยอดสมบูรณ์นะครับ เสี่ยเธนส์ฟาร์มนะครับก็สิมาเว้าถึงเคล็ดลับในการดูแลนะครับ ในการดูแลต้นกล้าเฮ็ดจั่งใดคือต้นกล้าจั่งสิสมบูรณ์นะครับ ต้นกล้าบ่ค่อยเป็นโรค บ่ค่อย สังเกตเห็นว่าใบก็สิงามบ่ค่อยหงิกบ่ค่อยงอนะครับ สวนเสี่ยเธนส์ฟาร์มเท่าที่เฮ็ดมานะครับก็บ่ค่อยเจอนะครับ ที่ผ่านมาก็บ่ค่อยเจอใบหงิกใบงอนี่ก็บ่ค่อยเจอ สวนหนึ่งไร่หนึ่งก็อาจจะมีเจอบ้างประมาณต้นหนึ่งสองต้นจั่งซี้นะครับ รกออกแล้วก็แล้วนะครับ เป็นหยังเราคือบ่เจอ ถ้าเรารู้ว่าต้นตอมันเกิดจากหยัง เราก็แก้ปัญหาที่ต้นตอนะครับ ก็สิบ่มีหยังนะครับ ปัญหาก็สิบ่เกิดนะครับ คือจั่งถ้าว่าใบหงิกใบงอ ไวรัส ถ้าเรารู้ว่าเกิดจากแมลงหวี่ขาวบ่ แมลงปากดูดบ่นะครับ เราก็ป้องกันตั้งแต่ต้นเหตุนะครับ ป้องกันตั้งแต่ต้นเหตุ ถามว่าป้องกันช่วงใด ทุกช่วงล่ะครับ ตั้งแต่เพาะกล้าเลยนะครับ เพราะว่าเราบ่รู้ดอกว่าแมลงหวี่ขาวหรือว่าศัตรูพืชหมู่นี้สิมาในช่วงใด เราบ่รู้ สิ่งที่เราเฮ็ดได้ก็คือป้องกัน ป้องกันทุกขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่เริ่มเพาะนะครับ เริ่มเพาะเราก็ หยอดสตาร์เกิลจีลงไปในถาดเพาะในก้นหลุมเพาะ ประมาณนี้ครับ เพื่อป้องกัน ตอนที่เพิ่นออกใบมา แทงใบมาประมาณใบหนึ่งสองใบนะครับเราก็ ต้องฉีดยา กันเพลี้ยนะครับ ฉีดยากันเพลี้ยก็สิกันพวกเพลี้ยไฟ พวกไรพวกหยังต่างๆนะครับ ฉีดยากันไว้ ขออย่างเดียวครับ ขอให้มีระเบียบวินัยครับ นั่นน่ะ ขอให้มีระเบียบวินัย ในปฏิทินเรานี่ครับ โน้ตไว้เลยครับ ปฏิทินนี่เรากามื้อไว้โลดนะครับ ว่า จักมื้อเราสิฉีดยาเทื่อหนึ่ง เราสิป้องกันจั่งใดนะครับ ถ้าสมมุติว่า3-4มื้อฉีดเทื่อหนึ่งนะครับ 3-4มื้อฉีดเทื่อหนึ่งเราก็ตั้งเตือนความจำไว้เลยครับว่า เราฉีดมื้อนี้อีก4มื้อข้างหน้าเราต้องฉีด ขอแต่ว่าเราต้องมีระเบียบวินัยครับ คือถึงมื้อฉีดก็ต้องฉีด ถึงมื้อใส่ปุ๋ยก็ต้องใส่นะครับ เฮ็ดเป็นตาราง ออกมานะครับ ก็เป็นการวางแผนอีกอย่างหนึ่ง มันก็สิค่อนข้างชัวร์กว่ากัน เราก็สิรู้ว่า เอ๊ะ มื้อนี้ครบรอบฉีดยาแล้ว ถ้าเราบ่ฉีด นี่ มันอาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเพลี้ยไฟนะครับ ถ้าเราบ่ได้ฉีดยาปุ๊บ ถ้าเพลี้ยไฟตัวหนึ่ง มาดูด น้ำเลี้ยงจากต้นกล้าเรา นะครับ มาดูดน้ำเลี้ยงจากต้นกล้าเราไป ในคืนนั้น ในมื้อหนึ่งนั้นนะครับ แล้วไป ติด แล้วย้ายไปต้นอื่นๆไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่า แมลงตัวนั้นนะครับ ในคืนนั้นย้ายไป 2-3 ต้นนะครับ เพิ่นก็มีโอกาสติดไป 2-3 ต้นนะครับ แต่ถ้าถามว่าในคืนนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่า แมลง บ่ได้มาแค่ตัวเดียวนะครับ สมมุติว่ามาเป็นร้อยเป็นร้อยเป็นพันตัวนะครับ พี่น้องน้าๆก็ลองนึกภาพเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่ามาหลายแล้ว แต่ละก็บ่ได้ลงแค่ต้นเดียวนะครับ ตัวหนึ่งไป 2-3 ต้น ถ้าแพร่เชื้อไวรัสไปในสวน ก็ เพียงแค่คืนเดียวนะครับ เชื้อมันอาจจะ ไปทั่วสวน ก็เป็นได้นะครับ ถ้าเกิดว่าแมลงหลายนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีระเบียบวินัยในการ ฉีดพ่นยาป้องกันนะครับ ทุกขั้นตอนนะครับบ่ ปล่อยปละละเลย ต้นกล้าหมั่นตรวจแปลง ฉีด เรื่อยๆตามตารางที่เรากำหนดไว้นะครับ ก็สิบ่ค่อยมีปัญหาหยังนะครับ ต้นกล้าก็สมบูรณ์แข็งแรง แข็งแรงก็มีการมี ก็สามารถต้านทานโรคได้นะครับ ต้านทานโรคต่างๆ ก็เจริญเติบโตได้ดี ระบบรากดี เราก็ คอยบำรุงปุ๋ยไปนะครับ บำรุงปุ๋ยไปเรื่อยๆ บวกกับการ ป้องกันไปเรื่อยๆนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็สิสามารถป้องกันเกี่ยวกับ ไวรัสได้นะครับ แล้วก็ช่วยให้ ต้นกล้าของเราต้นฟักทองของเรานะครับเจริญเติบโตได้ดี บ่มีหยังรบกวน เพิ่นก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ สำคัญก็คือต้องมีระเบียบวินัยครับ ข้อสำคัญสำหรับสวนเสี่ยเธนส์ฟาร์มนะครับก็สิมี โน้ตไว้เลยในปฏิทิน เป็น มื้อๆจนกว่าจะ คือวางแผนไว้ตั้งแต่แรกจนกว่าพู้นล่ะครับจนกว่าสิได้เก็บเกี่ยวระยะเวลาจักมื้อนี้เราวางแผนไว้เลยตั้งแต่ตอนแรก